Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Lisa <laughs> ค่ะก็ใครนะคะกำลังอยู่รอนะคะฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่าอยู่บ้างเอ่ยนี่ก็เข้าวันนี้แล้วนะคะ 27 มีนาคมนะคะ เย่เย่น้องลิซ่านะคะก็ย่างเข้าสู่วัย 24 ปีนะคะ อันนี้นับแบบเกาหลีนะคะ ถ้านับแบบไทยก็ 23 ปีเต็มนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะวันเกิดของเธอแล้วนะคะ เหล่าบรรดานะคะ พี่ๆนะคะก็มา Happy Birthday เธอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ซูนะคะ ก็มีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นนะคะมา Happy Birthday นะคะ ด้วยภาพนะคะลงใน IG Story ค่ะ รวมถึงเจนนี่ด้วยนะคะ เจนนี่เองก็มานะ รู้สึกจะขิงบิงมากๆเลยนะ ก็มีเอารูปภาพต่างๆนะคะ ที่เธอค่ะก็น่าจะเป็นคนตั้งกล้องถ่ายมาเธอขึ้นแคปชั่นนะคะ บอกว่านี่เป็นเพียงฉันเท่านั้นนะที่ได้ถ่ายรูปนี้เหรอ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ เธอก็ขึ้นแคปชั่นนะคะ บอกว่าฉันจะบอกคุณว่าลิซ่านั้นสวยกว่าดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยอวยน้องเลยเนอะ <laughs> ค่ะ ก็เป็นโมเมนต์นะคะที่เหล่าบรรดาพี่ๆนะคะมา Happy Birthday ให้กับลิซ่าค่ะ แต่ว่าแต่ โรเซ่หายไปไหนคะ แอดพยายามเข้าไปดูใน IG Story นะคะ ซึ่งเวลานี้เนี่ยมันเป็นเวลาตีสองนะคะ ของเกาหลีใต้แล้วนะคะ ไม่เห็นโรเซ่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าแอบหลับแล้วแบบเผลอหลับไปเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลยไม่ทันได้ตื่นขึ้นมานะคะ celebrate นะคะ ให้กับลิซ่าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ พรุ่งนี้ <laughs> อาจจะต้องไปเคลียร์กันเอาเองนะคะ ส่วนคนอื่นๆนะที่แอดไปตามดูนะ ก็อย่างนี้ค่ะ เอลล่าเองก็มา Happy Birthday ให้กับลิซ่าด้วยเหมือนกันนะคะ น่ารักเชียว แล้วก็ มีพี่ manager นะคะ ที่คนนี้ค่ะ ที่ตามติดน้องลิซ่าตลอดเลยเนาะ ที่ตอนนั้นมาที่ภูเก็ตนะคะ ก็มาด้วยกันค่ะ ก็โพสต์ภาพนี้นะคะ Happy Birthday ให้กับเธอค่ะ รวมถึงนะคะ รายการ Youth with You 2 ค่ะ ก็มี celebrate ให้น้องลิซ่าเหมือนกันนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเธอค่ะโพสต์ไปก่อนล่วงหน้านะ ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมานะ อาจจะเรื่องของเวลานะคะ มันเหลื่อมล้ำกันนิดนึงค่ะ ก็ปีนี้นะคะ ครบ 23 ปีเต็มนะคะ นับอย่างไทยนะคะ แล้วก็ครบ 24 ปีนะคะ นับอย่างเกาหลีนะ เขาจะนับเวลาที่อยู่ในท้องด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเกิดเห็นตัวเลข 24 นะ แอดก็มา สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องลิซ่า <laughs> อยู่จนถึงเที่ยงคืนนะคะ ใครอยู่บ้างอยากจะอวยพรวันเกิดอะไรให้น้องลิซ่านะคะ ก็ลงมาอวยพรได้นะ ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ขอให้น้องลิซ่านะคะ มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็อยู่เป็นนะคะ ความสุขให้กับลิงอย่างเราตลอดไปเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า